สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มากับเกมที่ผมอยากเล่นนะครับชื่อเกมที่ว่า Mini Motorway นะครับเป็นเกมสร้างถนนนะครับเกมเล่นง่ายๆนะครับแต่ว่าเล่นให้ชนะมันยากนะครับก็เล่นกันเลยที่ด่านแรกนะครับด่านลอสแองเจลิสนะครับ ไปทุกคน เกมเล่นง่ายขนาดไหนนะครับก็ดูนะครับเราลากสีส้มนะครับบ้านสีส้มไปหาโรงงานสีส้มนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วเกมเล่นอย่างนี้นะครับแต่ว่า ปัญหาเนี่ยคือมันมีหลายสีทุกคนแล้วมันก็จะยุ่งยากมากนะครับก็ มาเล่นกันดีกว่าทุกคน นี่โยงเลยสีส้ม ผมจะเร่งเวลานะครับให้มันเร็วขึ้น สีแดงโผล่มาครับทุกคน สีแดงโผล่มาเรา วาดยังไงดี เรารวมเส้นเลยดีไหม เรารวมดีกว่าทุกคน รวมเลย รวมอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็วาดสีแดงลงมา เอาเป็น ขึ้นไปดีกว่า อย่างนี้ครับทุกคน เรียบร้อยสีแดงไปแล้ว จบสัปดาห์แรกนะครับมีให้เลือกระหว่างไฟแดงกับ วงเวียนนะครับซึ่งผมว่าผมเอาวงเวียนมาเลยทุกคน เพราะว่าถนนเราเละมากตอนนี้ วงเวียนมาครับได้มาก็ใช้เลย นี้แล้วกันนะครับ เราจะได้โยงเส้นนี้ขึ้นไปข้างบนด้วย นี่ก็ปิดไฟครับ นี่ประมาณนี้ สีแดงก็โยงขึ้นมา จะได้ไม่เละเกินเกินไปนะครับเดี๋ยวนี้ก็มานี่ครับ ตัดมันอย่างนี้ ประมาณนี้ สีเหลืองมาใหม่ครับด้านล่างซ้ายล่างโยงเข้ามาเลยกับเพื่อนนะครับ เป็นหมู่บ้านสีเหลือง สีฟ้ามาแล้วครับเดี๋ยวผมโยงสีฟ้าไปหาสีฟ้าโอ้โห เกิดรัวมากนะทุกคนโรงงานสีเหลืองเกิดตรงนี้ ไม่เป็นไรครับตอนนี้มีวงเวียนอยู่นะเดี๋ยวผมเอาเป็น นี่แดงมาตรงนี้แล้วตัดนี้เลย เหลืองก็ วงเวียนตรงนี้ก็ โยงเข้าดีไหม โยงเข้านี่โยงเข้าวงเวียนดีกว่าทุกคน อย่างนี้แล้วกันทุกคน แล้วสีฟ้าสีเหลืองนี้โยงขึ้นสีเหลืองข้างบน สีฟ้านี่มาข้างล่างครับโอ้โหยุ่ง บอกเลยว่ายับเยินครับ โยงกันอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับ ได้อยู่ทุกคน ไปครับ เริ่มมาเลยบอกเลยว่าเละมากถนนตอนนี้แต่ยังดูดีอยู่ครับยังไม่เละยังไม่เละเกินไป วันอาทิตย์ครับระหว่างมีถนนสามสิบเส้นกับไฟแดงนะครับ ตอนนี้เรา มีตรงไหนอยากได้ไฟแดงไหมยังไม่มีครับถนนเรามีน้อยเราถนนมาก่อนแล้วกันทุกคน สามสิบเส้น มีสีแดงเกิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยากเล่ารวมกันเลยดีกว่า รวมกันตรงนี้โอเคเป็นหมู่บ้านสีแดงนะครับ ตรงเนี้ยพื้นที่เพิ่มขึ้นมาละนั่นไงว่าแล้วทุกคน สีน้ำเงินเกิดนะครับ ผมอยากเอาสีน้ำเงินลากแยกกันมานี่ครับ ไม่อยากให้มันรวมกันนะ เดี๋ยวมันเละนะครับ เอาเป็นตรงนี้นี่ครับ อ้อมมา สีแดงก็เกิดครับตรงนี้ โอ้โห แย่เลย เดี๋ยวเราไม่มีสะพานแล้วทุกคน สะพานใช้ตรงนี้แล้ว เราเอาสีแดงมานี่ครับ มาตามทาง โอเค ได้อยู่ครับ ยังไม่ย่ำแย่ครับ วันอาทิตย์หรือยัง วันเสาร์แล้วครับ สีฟ้าเกิดทุกคน แล้วเอาสีฟ้ามานี่ สีฟ้าตรงนี้สองหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกออกมา ต้องแยกสีฟ้ามาก่อนทุกคน ไม่งั้นมันเละแน่ อุ้ย มอเตอร์เวย์มาทุกคน เยี่ยมเลย ทางด่วนมาแล้วครับทุกคน อย่างนี้เราสบายแล้ว เราทำเหมือนเดิมครับ เราลากลงมา เหมือนเดิมครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาให้สวยๆนะครับทุกคน ลากมาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ตรงนี้สีฟ้าเดี๋ยวเราลากมาขึ้นมอเตอร์เวย์มาครับ แต่ว่าสีแดงเราต้องเปลี่ยนแปลงนะ ตรงนี้สีแดงเรามานี่ครับ อ้อมมา ตรงนี้ สีฟ้าตรงนี้เราขึ้นมอเตอร์เวย์มาครับ แล้วก็เก็บถนนมา ลากมาเลยมอเตอร์เวย์ มานี่เลยครับ ลัดมาเลยครับทุกคน โอเค ถนนเราดูดีขึ้นเยอะแล้วทุกคน ไม่ชนกันละ ยังไม่มีอะไรใหม่ๆเราก็ยังสบายใจได้ มีมาใหม่แล้วสีแดง แล้วพาสีแดงมาทุกคน ตรงนี้มีสีแดง อ๋อเกิดตรงนี้ทุกคนสีแดงใช่ไหมเนี่ย ใช่ แล้วพาสีแดงมาทุกคน เรามีเรามีถนนไหม เราไม่มีนี่ว่ะทุกคน เราไม่มีทางด่วน เราต้องพาสีแดงมาริมนี้ เราต้องเอาสีฟ้าเข้ากับนี่ครับทุกคน เราต้องเอาสีฟ้าเข้ากับวงเวียนครับ แล้วก็เก็บสีสีตรงนี้ แล้วสีฟ้านี้ครับ โยงเข้าเส้นนี้ครับ สีแดงก็รวมกับเพื่อน มานี่ สีแดงนี้เหมือนกัน มานี่ครับ โอเค ไปครับ อุ้ยผมลืมโยงสีแดง โยงก่อนเลย โยงก่อนครับทุกคน เกือบละ เรียบร้อยครับ ยังไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในตอนนี้ ยังยังไปเรื่อยๆได้อยู่ สัปดาห์ใหม่ครับ เราได้สะพานมาครับ แน่นอนว่าเรื่องสะพานแน่นอน สะพานมาเลย ตรงนี้แล้วผมพยายามอยากแก้ถนนใหม่ครับ เดี๋ยวเอาสีน้ำเงิน ไม่อยากให้สะพานตรงนี้ละ เดี๋ยวผมแก้เป็นตรงนี้ แก้ถนนใหม่นะครับ เป็นเส้นนี้ มาเส้นนี้แทน จะได้ให้ถนนน้อยลงนะครับ อ่า แก้เลย แล้วก็เราจะมีสะพานเพิ่มขึ้นด้วยหนึ่งสะพานนะครับ อ่า สะพานไว้ตรง ตรงนี้ก็ดีแล้วครับ ไม่เป็นไร ไม่อย่างเงี้ยแหละ สีแดง สีเหลืองเกิดทุกคนละ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโรงหนัง เราต้องพาสีเหลืองพาสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองตรงนี้เกิดสองหลัง เยี่ยมเลยเราจะพาไปยังไงเนี่ยทุกคน เราต้องใช้ทางด่วนนะครับ ผมต้องใช้ เราต้องย้ายทางด่วนมานะครับ มาตรงนี้ เอาขึ้นมานี่ แล้วเอาสีเหลืองมานี่ครับ สีเหลืองขึ้นมาข้างบน เหลืองขึ้นมาข้างบน ชนตรงนี้ แล้วก็ชนกับทางด่วนครับ โอเค แล้วตรงนี้ครับ ถนนเส้นนี้เรา ยังไงดี เราเอามาตรง เราถอยมาหน่อย แล้วก็มาชนกับวงเวียน โอเค ได้อยู่ครับทุกคน ไป สีเหลืองมาเพิ่ม เข้ามาเลย ตามเพื่อนมา มีสะพานยังไม่ได้ใช้ครับสะพานตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง มอเตอร์เวย์ครับ แจบเลย เอามาเลยครับ แล้วสีเขียวเกิดข้ามอย่างนี้ เหมือนบอกให้ใช้มอเตอร์เวย์ครับ เราจะใช้มอเตอร์เวย์นะทุกคน แต่ว่าเราต้อง ทำถนนให้เขาก่อนนะครับ ตรงนี้มันแยกมาเละมาก เดี๋ยวผมจะทำถนนตรงนี้ใหม่ก่อน เราขึ้นมาอย่างนี้ อ้อมมาปุ๊บ นี้มาทางนี้ โอเค สีแดง สีแดงชนนี่ดีกว่า ทีนี้ก็ปิดไป สีแดงก็ชนนี่เหมือนกัน นี่ นี้ขึ้นมาข้างบน โอเค ประมาณนี้ สีฟ้านี้ชนเพื่อน โอเค สีเขียวนี้เดี๋ยวผมเป็นมอเตอร์เวย์นะทุกคน ลากก่อนเลย มอเตอร์เวย์ครับ มาชนกับนี่เลย เวลาเจอร้านแล้วมีมอเตอร์เวย์เนี่ยมันจะสบายมากเลยทุกคน คนเล่นเนี่ย <laughs> ดูดีไม่ต้องลากถนนนะครับ ชิวๆเลย บ้านสีแดงเกิดครับ แต่ว่าเกิดแบบเกิดบนเกาะครับ เกิดไกลมาก วันนี้ก็เกิดกันนะครับ สีแดงให้มากขึ้นแล้วทุกคนตอนนี้ สีแดงต้องมาริมนี้ อันนี้รวมกับเพื่อนได้ครับ รวมกับเพื่อนไปก่อน ส่วนสีแดงนี้ก็ โห ต้องเอาสีฟ้าครับรวมกับเพื่อนตรงนี้ อืม เราเริ่มจาก ลากสีฟ้ามานี่ก่อนครับ อุ้ย ลากสเลเลย ลากมานี่ครับ ลากมานี่ สีฟ้า โอเค สีฟ้ามานี่ละ และสีแดง ลากข้ามมาเลย มาอย่างนี้ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันครับตัวนี้ ไปกันต่อ มอเตอร์เวย์ครับ โอ้โหถนนเราก็น้อยเหมือนกันนะ มอเตอร์เวย์เนี่ยทุกคน มอเตอร์เวย์ is the best นะครับ หรือเราพาสีเหลืองมานี่เดียวทุกคนพี่สีฟ้ามาอีกอะ โหสีฟ้า เยี่ยมจริงๆครับเดี๋ยวเราตัดถนนเส้นใหม่ก่อน ให้สีฟ้ามาข้างล่างนะครับ มารวมกัน ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ขึ้นมาครับ โอเค ตัวสีเหลืองตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเป็นมอเตอร์เวย์ เดี๋ยวตัดทิ้งเลย มานี่ แล้วก็ มอเตอร์เวย์ครับ ลากมาเลย ไป มอเตอร์เวย์มีสามสายตอนนี้ เลิกจากบ้านแล้วครับ สีแดงมาตรงนี้ โอ้โห อย่างนี้อ่ะทุกคน เราลากแดงมาเลย มารวมกันนี่เลย แล้วก็เส้นนี้ครับ แดงนี่มานี่ มาหาพี่คนนี้ส่วนแดงนี้ครับล้อขอบมา มาตามเส้นนี้ครับ โอเค จะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นครับสีเหลืองนี้รวมกับเพื่อนเลย รวมเลย วงเวียนครับวงเวียนเลย อะไรกันวงเวียนเพื่อครับเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มเละแล้ว สีดำครับ เราอย่างเงี้ยทุกคนเราเอาสีแดงมานี่ สีแดงมานี่ครับแล้วก็สีดำ สีดำขึ้นไปเลย ขึ้นชนกับเพื่อนครับโอเคก็แก้ปัญหาได้แล้วทุกคน มันต้องใช้วงเวียนนะ ยังไม่วุ่นวายครับอันนี้เริ่มวุ่นวายแล้วสีเขียวมาแล้วทุกคน โอ้ตรงนี้ด้วย โอ้โห โอ้โหเลยนะครับเดี๋ยวผมแก้ถนนก่อน ย้ายวงเวียนมาข้างบนครับ ย้ายข้างบนเลยเดี๋ยวผมทำถนนใหม่ครับทุกคน ตอนนี้มันเละละมันเละมาก เรามาอันนี้ โอเค เส้นนี้ รวมวันนี้ โอเค ตัวสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวอ้อมมา อ้อมมาเลย อ้อมมาอย่างนี้ครับรวมกันตรงนี้แล้วก็อ้อมมาข้างล่างโอเค ได้อยู่ทุกคน ยังไม่เละมาก สีเหลืองมาเพิ่ม รวมเลย มาแล้วครับ เอาไฟแดงแล้วทุกคน ใส่อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ ใส่ตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้รถติดทุกคนเนี่ยตรงวงเวียนเนี่ย โอ้โหสีฟ้า โอ้โห ไปยังไงเนี่ย จะไปยังไงเนี่ยทุกคน สีฟ้า โอ้โห ต้องพาสีฟ้านี่ครับ ริมนี้ครับ ตรงกลางล่าง มาขวาบนครับ โอ้โห อ๋อคิดออกแล้ว เราสะพานนี้ออกเลย แล้วเราว่าสีเขียวครับ มารวมกัน สีนี้อันนี้รวมกัน รวมเป็นเส้นเดียว แล้วก็สีเขียวนี้ มารวมกับเส้นนี้ครับ รวมกับเพื่อน แล้วฟ้านี้ครับ นี้ เอียงขึ้นก่อน โอเค แล้วฟ้านี้ก็ มานี่ เดี๋ยวผมแยกมาเป็นสะพาน ต่อสีเขียวไปก่อน เดินสีเขียวไปให้เรียบร้อยก่อน สีฟ้านี้อ้อมมาเลย อ้อมเส้นนี้มา ต่อสะพานมาทุกคน เดินสะพานทุกคนต่อเลย อือ แล้วก็ไฟแดงนี้ ตรงนี้สีแดงเริ่มมาไม่พอละ สองหลังไม่พอหรอ เหมือนจะไม่พอนะทุกคน แต่เราดูก่อนว่าต้องการเพิ่มไหม ตรงนี้สีฟ้าปล่อยไว้ก่อนครับบ้านหลังสีฟ้าตรงนี้ ตรงนี้สีดำโผล่มา ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ โอ้สีฟ้าสีเหลืองเกิดเพิ่มอีกแล้ว เกิดไม่หยุด อย่างนี้นะทุกคน นี่ รวมกันเลย รวมกัน รวมกัน รวมกันอย่างนี้ โอเค สีเขียวต้องมานี่นะ มาเส้นนี้ แต่ว่ารวมบ้านล่างได้ รวมเลย มีไฟแดงก็ดีครับ นี่ตัดก่อน ผมว่าบ้านหลังนี้มาข้างบนดีกว่า แล้วหลังนี้มาล่าง โอเค ตรงฝั่งนี้ไฟแดงนี้ สีฟ้ามาอย่างนี้ได้ไหมได้ครับ ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกเอา โอเค สีเขียวนี้ ต้องเชื่อมกับนี่ครับ เป็นสี่แยก เยี่ยมเลย แดงก็ตัดเส้นนี้ออก รวมกับเส้นนี้ โอเค โอเคทุกคน เราไปได้ เราไปได้ครับ มอเตอร์เวย์มา เอามอเตอร์เวย์เลยครับ ไว้ใช้เพื่อฉุกเฉินครับ ผมว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเส้นอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ work กว่าครับ อย่างนี้ได้ work กว่าเป็นซอยๆ โอเค ตรงเนี้ยทุกคน เราได้ใช้มอเตอร์เวย์เราละ เดี๋ยวเราเอา บ้านตรงเนี้ย ที่มันรวมกันสามหลังเนี่ยทุกคน ออกมาเลย ตีหลังด้วย มอเตอร์เวย์เลยครับ มานี่เลย ไป ส่วนนี้ครับ มารวมกับเพื่อน เข้านี่ไปเลย นี่ก็ ดีแล้ว ได้อยู่ สีฟ้าไม่พอ ทำไมถึงไม่พอ สีฟ้าไม่พอครับ สีฟ้าไม่พอ สีฟ้าไม่พอ สีฟ้าต้องไปตรงนี้ รถติดเหรอ อ่าเรารวมกันก่อน สีฟ้าไม่พอทุกคน ตรงนี้เราสีฟ้าเราเส้นนี้ มีมอเตอร์เวย์มานี่ เส้นนี้ก็มีมอเตอร์เวย์ มานี่ หรือเราต้องเชื่อมบ้านหลังนี้ละเรามีสะพานไหมเราไม่มีสะพานครับ ตรงนี้รถติด ตรงนี้รถติด ผมว่าเราย้ายไฟแดงวันนี้ สีฟ้าไปให้ทันเร็วสีฟ้า ทุกคนไปให้เร็ว ตรงนี้เราแยกอย่างนี้ครับ เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเราเปลี่ยน โอเค ไปให้ทันอย่าโอเคครับทันทัน แต่ว่าเป็นปัญหาใหม่ครับ ปัญหาสีแดง สีแดงตรงนี้ไม่พอครับ ไม่พออย่างนี้เราแบ่งบ้านมาครับ แบ่งหนึ่งหลังมานี่ครับ โอเค แล้วสีแดงนี่ลงมานี่ครับเชื่อมกับเพื่อน โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ สีแดงไปให้ทันแล้วสีแดง สีแดงไปทันแล้วโอเคครับ แดงขึ้นมาหนึ่งหลังแล้วสบายแล้ว สบายก็แย่แล้วยังยังยังไม่จบ ยังไม่จบครับ เกือบแล้ว ไฟแดงมาเลยครับ ขอก่อนนะครับ ตรงไหนติดไฟติด ตรงไหนรถติด ตรงนี้รถติดครับ แก้ก่อนเลย เส้นนี้ครับ ตรงนี้รถติด ตรงนี้รถติดอีกครับ ติด ไฟแดงเยอะเหลือเกิน ไม่ทุกคน ไม่ทัน เรียบร้อยครับทุกคนได้แค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนนะครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ